เอาละครับคุณผู้ฟังนี่คือสันติภาพ บนกองซากปรักหักพังครับ สงครามจบแล้วแต่หายนะของจริงเพิ่งจะเริ่มต้นครับ คุณผู้ฟังครับหลายๆ คนคงคิดว่าการหยุดยิงคือจุดที่สิ้นสุด แต่ผมจะบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริงของตระกูลฮุนเซนครับคุณผู้ฟัง ตอนนี้กัมพูชากำลังพลิกทุกมิติครับพี่น้อง กองทัพพ่ายแพ้ยับเยิน เศรษฐกิจพังพินาศ ประชาชนอดอยาก และที่เลวร้ายที่สุดครับพี่ใหญ่อย่างจีนกำลังจะลงทัณฑ์อย่างเลือดเย็น เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าทำไมสันติภาพครั้งนี้มันถึงเจ็บปวดยิ่งกว่าสงคราม และมันจะนำไปสู่จุดจบของตระกูลฮุนได้อย่างไรครับคุณผู้ฟัง วันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงสถานการณ์หลังสงครามที่หลายคนนั้นอาจจะไม่เห็นภาพความเสียหายที่แท้จริงของเพื่อนบ้านเราครับทุกท่าน คุณผู้ฟังครับหลังจากที่เปิดฉากรบกันอย่างบ้าคลั่ง ในที่สุดก็เข้าสู่โต๊ะเจรจาการหยุดยิง การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ที่มาเลเซียตอนนี้ เสียงปืนสงบลงแล้วครับ คุณผู้ฟังครับแต่สิ่งที่ตามมานั้นมันไม่ใช่แค่การฟื้นฟูหรือบูรณะ มันคือภาพประเทศที่พ่ายแพ้สงครามอย่างสมบูรณ์แบบกำลังเผชิญกับวิกฤตซ่อนวิกฤตที่หลากหลาย สาหัสยิ่งกว่าการรบกันเสียอีกครับคุณผู้ฟัง ความผิดพลาดในการคำนวณทิศทางยุทธศาสตร์ของฮุนเซนเพียงครั้งเดียวกำลังลากทั้งประเทศลงสู่ปากเหวครับทุกท่าน คุณผู้ฟังครับตอนนี้กัมพูชากำลังเผชิญกับความหายนะ 4 ด้านด้วยกันครับ ซึ่งแต่ละด้านนั้นรุนแรงถึงขั้นสั่นคลอนของระบบปกครองของตระกูลฮุนเซนได้เลยครับคุณผู้ฟัง หายนะที่หนึ่งก็คือ เกิดมนุษยธรรมความสิ้นหวังของประชาชน ทุกท่านครับผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ ชีวิตของผู้คนครับ สงครามที่ฮุนเซนได้ก่อขึ้นทำให้ชาวกัมพูชาหลายคนต้องพลัดถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองมากกว่า 134,000 คน พวกเขานั้นต้องทิ้งทุกอย่างและหนีตายไปอยู่ที่ค่ายอพยพที่แสนจะแออัดยัดเยียด สภาพการเป็นอยู่ไม่ต้องพูดถึงครับคุณผู้ฟัง เลวร้ายมากครับ สื่อต่างประเทศอย่างอัลจาซีราไปสัมภาษณ์กับเกษตรกรชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่ชื่อเซงเดียบ เขาพูดในความสิ้นหวังว่าเรามีอาหารเหลือน้อยมาก ถ้ายังเป็นแบบนี้อีกต่อไป เราจะไม่มีอะไรกิน ทุกท่านฟังชัดๆนะครับ นี่คือเสียงของประชาชน ที่กำลังจะอดตาย เพราะการตัดสินใจของผู้นำคนเดียวครับยูนิเซฟยืนยันว่าโรงเรียนกว่า 600 แห่งต้องปิดตัวลง ผลกระทบกับเด็กๆ มากกว่า 150,000 คน ซ้ำหนักไปกว่านั้นครับคุณผู้ฟัง แรงงานในไทยก็ไม่ต่ำกว่า 100,000 รายกำลังแห่กลับมาประเทศ เพราะอะไรครับ เพราะพวกเขากลัวครับ กลัวความโกรธแค้นของคนไทย พี่น้องลองนึกภาพดูนะครับ คน 100,000 คนแห่กลับประเทศที่เศรษฐกิจนั้นกำลังจะพังทลาย